รางวานะคะ พร้อมที่ดินเลยนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือด้านหลังของแหม่มเองนะคะอา
ว้าวสวยมากเลยค่ะน้องแหม่ม
หลังนี้เลยใช่ค่ะ เนื้อที่ เจ็ดสิบ ตารางวานะคะ จะตั้งอยู่ที่บ้านเหล่าหมู่ สาม ตำบลจันอัด อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะคะและที่สำคัญทำเล
ครับ
perfect มากนะคะ ก็คือแบบอยู่ตรงข้ามโรงเรียนเลยนะคะ นี่นะคะ โรงเรียนบ้านเหล่าพิทยาคม ก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงข้ามกับบ้านที่เราขายอยู่ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่เมื่อสักครู่นี้ที่เรามาแล้วก็อยู่ใกล้วัดด้วย
เข้ามาจากอ่าถนนสุรนารายณ์นะครับ เส้นนี้นะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือออกไปทางเส้นนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโรงเรียนบ้านเหล่าพิทยาคมนะคะ วันนี้แบบก็ต้องขออภัยด้วยที่พามามืดค่ำอีกแล้ว แต่ว่าด้วยความที่เอ่อตอนกลางวันนะคะ คือลูกค้าสอบถามบ้านหลังนี้มาเยอะมากๆ คือเยอะมากๆเลย แล้วแบบก็มีความรู้สึกว่าอ่ะวันนี้แบบต้องไปดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยพามาชมอ่าตรงนี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในบ้านกันดีกว่า
โอ้โฮ ทำเลดีมากเลยนะครับก็คือคนพลุกพล่านเลยครับ
ใช่
ไปอยู่ในเขตชุมชนเลย
ใช่ค่ะ ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นรั้ว จะเป็นรั้วตรงนี้อะค่ะ ตรงแท้งน้ำนี่นะคะ เหมือนเป็นแท้งน้ำตรงนี้แล้วก็มีรั้วรอบขอบชิดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นบริเวณบ้านนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเรามาตรงนี้กันนะคะ เดี๋ยวเข้าไปที่หน้าบ้านนะคะ อ่า เข้ามาที่หน้าบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นหน้าบ้านของเรานะคะ
กว้างมากเลยครับน้องแหม่ม
ใช่ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้จะถมสูงมากๆเลยเนี่ย
โอ้โฮ
ยืนอยู่บน ข้างบนบ้านแล้วนะคะแต่ว่าตรงนั้นน่าจะเป็นถนน
เหมือน เหมือนยืนอยู่บน อ่า เขาเรียกว่าทำเลอะไรนะคะรีสอร์ท
ทำเลดี ใช่ใช่
แบบ อื้อฮือ สวยมากจริง ๆ นะครับ
ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นประตูเลื่อนนะคะ อันนี้จะเป็นประตูเลื่อนเนาะ
อืมเป็นประ
แล้วก็ใช่ และความพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อบ้านหลังนี้ก็คือว่าลูกค้าจะได้ธุรกิจด้วย เดี๋ยวแบบพาไปชม
โอ้มีธุรกิจด้วยนะครับ ก็คือซื้อบ้านนะครับ
ใช่ค่ะ
มีธุรกิจพร้อมเลยนะครับผม
ใช่ เป็นธุรกิจเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะคะ ซึ่งวางระบบไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะอ่าส่วนตรงนี้จะเป็นห้องกระจกก่อนนะคะ เป็นห้องกระจกสำหรับทำธุรกิจ ซึ่งลูกค้านะคะสามารถที่จะเปิดร้านกาแฟหรือว่าร้านค้าอะไรก็ได้นะคะ อยู่ตรงนี้เลย
นี่
อ่าแล้วเมื่อสักครู่
น้องแหม่มมาก็ยืนอยู่ อ่า อยู่ตรงหน้าร้านนะครับ ก็คือติดถนนเส้นนี้เลยนะครับผม
ใช่
ก็อยู่ใกล้โรงเรียนนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ โรงเรียนบ้านเหล่าพิทยาคม
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ตรงนี้คือเป็นห้องหนึ่งห้องแล้วใช่ไหมคะ
โอ้โฮ
เป็นหนึ่งห้องแล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นธุรกิจเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ อ่า แล้วเข้ามาเลยก็ปูกระเบื้องอย่างดีเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เครื่องซักผ้ามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าเครื่องนะคะ แล้วก็เป็นปูกระเบื้องแบบนี้ มีที่นั่งรอ วางระบบการซักผ้าเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
นี่ โอ้โฮ น้องแหม่มนะ ก็คือเจ้าของบ้านให้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือให้ทั้งหมดเลยนะคะ
โอ้ดำเนิน ก็คือดำเนิน อ่า กิจการต่อได้เลยนะครับผม
ใช่ๆอ่านี่นะคะ อันนี้จะเป็นธุรกิจแล้วนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวแบมจะพาเข้าไปในบ้านกัน
ได้ครับ เดี๋ยวไปชมในบ้านกันเลย
อ่า เดี๋ยวเราพาเข้าไปในบ้านกันนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นกำแพงนะคะ รั้วอย่างดีนะคะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราก็จะเข้ามาข้างในบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อไทรเกาหลีนะคะ ตรงนี้จะเป็นปลูกต้นไม้อยู่นะคะ มีมะละกง มีมะละกอนะคะ แล้วก็มีฝรั่งอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแมมพาเข้ามาตรงนี้ ตรงอาจจะมืดนิดนึง แต่ว่าจะพอรู้นะคะว่าคืออะไร อ่า บริเวณนี้ก็จะเป็นห้องครัว
นี่เป็นห้องครัวนะครับ
ใช่แต่ว่ามืดแล้ว พอดีไฟเสียนะคะ
ใช่ครับผม
ตรงนี้จะเป็นห้องครัว ตรงนี้จะเป็นประตูที่สามารถเปิดเข้าไปในบ้านได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแบมพาไปตรงด้านหน้าบ้านกัน ไอ้ตรงกลางบ้านดีกว่า อ่า นี่นะคะ เดี๋ยวไหว้ศาลพระภูมิก่อน นี่นะคะ เราก็อยู่กลางบ้านแล้วก็คือ
โอ้โฮกว้างขวางมากเลยนะครับผม
ใช่เป็นเอ่อที่จอดรถได้สบายๆเลย เนี่ยจอดกี่คันก็ได้เลยบ้านเรานะคะหลังใหญ่เลยอ่ะ
ใช่ครับผมหลังใหญ่มาก
ใช
ๆ นะครั่บ มีพื้นที่กว้างขวางเลยนะครับ
ค่ะ
โอ้โฮ สามารถ อ่า ทำเป็นกิจการด้านค้าขายได้เลยนะครับอ๋อ
ใช่ๆ
ตรงนี้นะครับที่เรา อ่า มาจาก อ่า กิจการนะครับ ก็สามารถทะลุเข้ามาตรงตัวบ้านได้เลยนะครับน้องแหม่ม
ใช่ค่ะ นี่เขามีประตูตรงนี้ด้วยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็
ใช่ครับ
ด้านหน้าบ้านก็จะเป็นต้นมะยม ซึ่งต้นมะยมเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าคนนิยมชื่นชม อา ประมาณนั้นนะคะ อันนี้แบบคิดเองหรือแบบได้ยินมา <laughs> แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเทปูนอย่างดีเลยสำหรับจอดรถตรงนี้ได้
<chuckles>
หรือว่าจะเป็นลานปาร์ตี้ปิ้งย่างหมูกระทะอะไรได้หมด หรือว่านั่งเล่นนะคะ ตรงนี้บริเวณหน้าบ้านกว้างๆเลยนะคะ อ่า แล้วก็เราเข้ามาข้างบนนี้ก็จะเป็นส่วนของระเบียงหน้าบ้านแล้ว อ่า นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของระเบียงหน้าบ้าน แล้วก็นั่งเล่นสบายๆตรงนี้
อื้อฮื
นี่นะคะ โอ้โห
อ
ก็จะเป็นสีออกไม้นะคะ แบบธรรมชาติ แล้วก็ประตูนะคะ ประตูตรงนี้ก็จะเป็นประตูเลื่อนแบบกระจกอย่างดีนะคะ
ว้า
อ่า นี่เป็นประตูเลื่อนกระจกอย่างดี
ว
แล้วเราก็เข้ามาในตัวบ้านกันเลย
ครับผม อันนี้เราเข้ามาในตัวบ้านแล้วนะครับผม
ใช่ๆ อันนี้เราเข้ามาในตัวบ้านก็จะเป็นห้องโถงก่อนนะคะ จะอยู่ตรงนี้ อ่า นี่ห้องโถงแล้วก็มีแอร์นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวไหว้พระก่อน อ่า อันนี้คือห้องโถงเขาจะกว้างมากๆเลยนะคะ
อันนี้หิ้งพระนะครับ
ใช่ แล้วก็จะมีห้องนอนสามห้องนอน แต่แบบพาไปดูห้องครัวก่อน
ได้ครับ
อ่า บริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบ อ่า ที่ทานข้าวก็ได้ โต๊ะรับประทานอาหารเราสามารถวางอยู่มุมนี้ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นครัวนะคะ แสดงว่าบ้านหลังนี้มีครัวสองจุดนะคะ ก็คือภายในบ้านแล้วก็นอกบ้านด้วย อ่า ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่คือประตูที่สามารถเปิดออกไปข้างนอกได้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เดี๋ยวพี่นัทถ่ายให้ลูกค้าได้ชมก็ได้ค่ะ
ได้ครับ ก็คือประตูเนี้ยเชื่อมต่อไปยังหน้าบ้านได้เลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
เนี่ยครับ ก็คือสามารถออกไปยังหน้าบ้านได้เลย แล้วก็มาที่ครัวเปิดตรงนี้ได้นะครับผม ก็เวลาปรุงอาหารนะครับ ที่มีกลิ่นแรงๆนะครับ
อา
ก็สามารถไปปรุงข้างนอกได้ ส่วนข้างในเนี่ยเราก็ทำปาร์ตี้เล็กๆนะครับ
ใช่ๆ อาทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย
เล็กๆน้อยๆได้
เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตู้กับข้าวอย่างดีเลยนะ ใช่ เนี่ยมีหลายชั้นเลย แล้วก็เดี๋ยวพามาดูห้องนอนนะคะ มีตู้เย็นนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ อ่า ห้องนอนก็จะเป็นห้องนอนแรกเลยตรงนี้นะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนแรกจุดนี้
เดี๋ยวไปดูห้องนอนนะครับห้องนอนแรกนะครับผม
ใช่ค่ะ นี่คือ หนึ่ง ห้องนอนนะคะ ห้องนอนแรก ก็เพดานก็จะสูงแบบนี้เลย แล้วก็เป็นผนังสีออกม่วง ๆ นะคะ สีม่วงอ่อน
เขาเรียกว่าพาสเทลได้ไหมคะ
อาน่าจะได
เย็นตามากเลยนะคะเนี่ย
้ ใช่ๆ เย็นสบายเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูห้องนอนที่สอง
อืม ก็ปูกระเบื้องแล้วอย่างดีนะครับ จุดเด่นของตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือเพดานสูง
ใช่
นะครับ ปลอดโปร่งนะครับ โอ
ห้องนอนสว้ย สีสวยเลยนะคะแล้วก็
อันนี้เราไม่ได้เปิดแอร์ไม่เปิดลมก็รู้สึกเย็นได้นะคะ
<laughs> ใช่ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่ สองนะคะ
อันนี้คือห้องนอนที่สองโอ้โหพาสเทลเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ ก็กว้างขึ้นมาอีก Pastel สี Pastel สวย ๆ หวาน ๆ น่ารัก ๆ นะคะ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องผู้หญิงอย่างแน่นอนอา
อ่า
ไม่ใช่ แล้วแต่ลูกค้านะคะว่าซื้อบ้านแล้วเนี่ยมีสมาชิกกี่ท่านนะคะ
ใช่ครับ
ก็ สาม ห้องนอนนี่ถือว่าเยอะมาก
เยอะมากนะครับแล้วก็หน้าต่างขนาดใหญ่นะครับ
ๆแล้วนะคะ ใช
วิวธรร่มชาตินะครับรอบตัวบ้านนะครับ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ อ่า นี่ก็จะมีผ้าม่าน
อืม
แล้วก็
ผ้าม่านใหญ่มาก
มีกระจก ใช่ค่ะ มีกระจก เอ่อ สอง บาน สอง บานก็เป็นสี่
อืมก็คือก็คือบาน
บาน
อ่า หน้าต่างครับ เป็นบานสวิง
ใช่
เอ้ย ไม่ใช่บานสวิงสิครับ เป็น เป็นบานเลื่อนนะครับ
บานเลื่อน
บานเลื่อนกระจกนะ
อันนี้
ก็อย่างดีเลย มีมุ้งลวดแล้ว
นี่ประตู ประตูสีเดียวกันเลย สีออกแบบธีมเทา เอ่อ สีคล้าย ๆ กับผ้าม่าน
ประมาณอืม
ใช่ค่ะ เขาจะเป็นโทนเดียวกันนะคะ และเราก็จะมาถึงจุดห้องน้ำของบ้านแล้วนะคะ ซึ่งอยู่ตรงกลางระหว่างห้องต่างๆ แล้วก็ห้องโถงด้วยนะคะ
โอ้โห
ก็คือห้องใหญ่มากๆใช่ห้องน้ำใหญ่มาก
ห้องน้ำนี่อลังการมากเลยนะครับขอบอกนะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูนะครับก็ปลอดโปร่งนะครับ
ถูกต้อง
สามารถทำธุระ อาบน้ำนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับหรือทำธุรกิจส่วนตัว
ใช่
ธุระส่วนตัว
ใช่ค่ะ
<laughs> โทษทีนะครับ
<laughs> ธุรกิจทำข้างนอก
แล้วก็ แล้วก็ โอ้โห แบบว่ามัน มันแบบว่าปลอดโปร่งมากนะครับผม
<chuckles> ใช่ๆ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูห้องใหญ่นะคะ ห้องนอนใหญ่ก็จะเป็นห้อง
ได้ครับหรือว่า Master Room ของเรานั่นเองใช่ไหมครับ
นี้ ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะขออนุญาต
โอ้โห
โอ
เตียงใหญ่มากเลย
้เตียงใหญ่มาก ๆ เลย
เป็นไม้นะครับ เตียงเป็นไม้นะครับใหญ่มาก
ใช่เป็นเตียงไม้ แล้วก็เนี่ยเป็นไม้ แล้วก็อันนี้ก็เตียงค่อนข้างใหญ่
ก็สีสีเดียวกันนะครับ พาสเทลนะครับมีแอร์เรียบร้อยนะครับ
ใช่ๆ ค่ะ
นี่ครับ โอ้โห ใคร stream gamer นะครับต้องโต๊ะแบบนี้ใช่ไหมน้องแหม่ม <laughs>
<chuckles> ใช่ค่ะ <laughs> ใช่นั่งแบบสบายๆนะคะ
นั่งแบบสบายๆนะครับ
ตรงนี้ใช่แล้ว อันนี้คือห้องนอนที่สามนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้า
โอ้โหแบบว่าเข้ามาเนี่ยคืออ่าทางเจ้าท่านเจ้าของบ้านนะครับทำบ้านสูงทำให้ดูโล่งโปร่งสบายมากเลยนะครับผม
อ่าใช่เพดานสูง ถูกต้อง
แล้วก็ทำให้ดูอ่าบ้านกว้างขวางมากเลยนะครับแล้วก็
เอ่อ ผ้าม่าน
อ่าได้ได้ข่าวว่าทางเจ้าของบ้านเนี่ยคือสร้างเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ สร้างเองแล้วก็อยู่แบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ก็คือเป็นยังเป็นบ้านใหม่อยู่ ยังดูใหม่อยู่นะคะแต่ว่า
ก็คือใหม่มากนะครับดูดูโคมไฟนะครับสวยมาก
ยังดูใหม่ใช่แต่ว่า
เลย
จุดไหนที่ลูกค้าผู้ซื้อมาดูแล้วอยากจะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงได้เลยนะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตามความถูกใจได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นผนังคนละสีกับห้องนอนเนาะ อันนี้เขาจะเป็นสีประมาณไหนคะพี่นาเนี่ย
อืม อันนี้น่าจะเป็นสีเทาๆนะครับเป็นสีเทาออกเทาอ่อนๆนะครับผม
ออกเทาอ่อนๆเนาะ แบบอ่อนๆนะ อ๋อ สีแบบประมาณว่ากลมกลืนกับสีผ้าม่านอะ
ก็ก็คือสบายตานะครับออกมาจากห้องนอนห้องนอนกับห้องนั่งเล่นเนี่ยสบายตามากเลยนะครับผม
ใช่สีสบายตา ถูกต้องแล้วจริงๆแล้วเราจะติดวอลเปเปอร์ก็ได้เนาะสีสวยใช่ค่ะ
อ๋อได้ได้ด้วยนะครับผม
อันนี้นะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถที่จะโทรหาแหม่มได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ ไอ ดี ก็ได้ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ ติดตามช่องทาง Facebook นะคะ ชื่อช่องว่า อ่า ชื่อเพจก่อนละกันนะคะ เพจขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด แล้วก็จะมีช่องทางของ YouTube ด้วยนะคะ ก็คือช่องนี้ค่ะ เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หากสนใจต้องโทรมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวนัดหมายเข้าชมบ้านนี้เลยนะคะ แบบทวนอีกครั้งหนึ่ง บ้านหลังนี้คือเนื้อที่พร้อมที่ดินนะคะ บ้านพร้อมที่ดินเนี่ย เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวพร้อมที่ดิน เจ็ดสิบ ตารางวานะคะ ขนาด สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ มีห้องครัวอยู่ด้านในบ้านนะคะ แล้วก็มีห้องครัวอยู่ด้านนอกบ้าน และที่สำคัญนะคะ แถมฟรีนะคะ แถมฟรีห้องกระจกด้านหน้าบ้านเลย อ่า เป็นห้องกระจกด้านหน้าบ้านนะคะ แล้วก็จะมีกิจการซักผ้าเลยนะคะ อยู่ด้านขวามือนะคะ กิจการซักผ้าเนี่ยจะอยู่ด้านขวามือ แล้วก็พี่นัทขาแหม่มชอบมุมนี้มากเลย
เป็นมุมนั่งเล่นนะครับชิลๆนะครั่
อืมใช
บรับลมเย็นๆนะครับ
ถูกต้อง
ยิ่งอ่าตอนนี้นะครับโคราชนะครับอากาศเริ่มเย็นแล
อากาศเริ่มห้นาวแล้ว
ว
เมื่อเช้าตื่นมา โอ้โฮ อากาศหนาวมากๆเลย
มีหมอกเขาเรียกว่ามีหมอกอ่อนๆนะคะ <laughs> จริงค่ะ
<laughs> จริงเหรอ พี่นัทมีหมอนแล้วใช่ไหม พี่นัทมาดูสิคะ มีปลาด้วย มีปลาสองตัวสีเขียว
อันนี้ปลาปลา ปลาทองนะครับ
ใครนะจะเป็นเจ้าของปลาสองตัวนี้ <laughs> น้องรออยู่ค่ะเนี่ย
โทรเลยครับ
โอ้โห พอดีแบบทำแตก
<laughs>
นี่นะคะ ใครเอ่ยจะเป็นเจ้าของปลาสองตัวนี้นะคะ สามารถที่จะนัดหมายเข้าชมบ้านได้เลยนะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้สวยมากๆเลย ทำเลดีอยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ้านเหล่าพิทยาคม
โอ้โห่
ใช
ทำเลธุรกิจนะครับ
แล้วก็จริงๆแล้วตอนนี้ด้วยความที่แบบอะมีลูกค้าเยอะมากๆเลย แล้วก็ช่วงระหว่างวันอะแหม่มก็จะตอบลูกค้าทั้งวันเลยใช่ไหมคะ แหม่มก็เลยมาตอนเย็น คราวนี้พอมาตอนเย็นก็เลยอาจจะทำให้ ทัศนียภาพลดลงนะคะ แต่จะบอกลูกค้าว่าทำเลดีมากๆก็คือบ้านหลังนี้แปลงหัวมุมนะคะ
<chuckles>
เป็นแปลงหัวมุมแล้วก็อยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ้านเหล่าพิทยาคม แล้วก็อยู่ใกล้โรงเรียน แล้วที่สำคัญก็คือเป็นชุมชนมีเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายเลย เราไม่ได้อยู่ท้ายบ้าน เราไม่ได้อยู่ท้ายหมู่บ้านไม่ใช่นะคะ
ใกล้โรงเรียนเลยนะครับผม
อยู่ เหมือนของเราน่ะเป็น center เลยนะตรงเนี้ยใช่เป็น center ศูนย์กลางอ่ะ
ใช่ครับ อ่าทำ ทำเกี่ยวกับร้านอาหารก็ได้นะครับ พื้นที่ภายในบ้านเนี่ยกว้างมากเลย
เนี่ย ใช่อุ๊ย เสื้อหลุเสื้อหลอก
แล้วก็มีรถเมล์ผ่านหน้าบ้าน่เราเนี่ยครับ
ใช
รถเมล์นะครับ
อ่า นี่นี่นี่
เนี่ยรถเมล์นะครับผ่านนะครับผม
เดี๋ยวนะรถอะไรอ้าวอันนี้รถโค้ง
เอาคือรถผม <laughs>
<laughs> นะเพลงเลย แต่จริงๆแล้วเมื่อกี้มีรถสีส้มใช่เมื่อกี้มีรถเมล์สีส้มนะคะ
มีมีมีรถเมล์ส้มนะครับ
รถแบบนี้แหละ ผ่านไปแล้วนะคะ คือบริเวณหน้าบ้าน อ่าเขาเรียกอะไรนะ ด้านหน้าบ้านของเราอะมีแต่คนผ่านไปผ่านมาก็คือหมายความว่าเราทำการค้าได้
ใช่สัญจร
เราทำธุรกิจได้เหมือนเมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับ นี่ครับ
ลูกค้าสามารถไปดูต้นคลิปได้นะคะ ก็คือจะเป็น
ใช่ครับเนี่ยธุรกิจนะครับอยู่ด้านหน้าเลยธุรกิจการค้าก็คือเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญแล้วก็
เอ่อเนี่ยค่ะ ใช่ ถูกต้องเขาทำระบบไว้แล้ว
ใช่ครับแล้วก็มีห้องนะครับห้องอยู่ตรงนี้นะครับอีกห้องหนึ่งนะครับสามารถอ่าประกอบธุรกิจค้าขายได้เลยนะครับผม
ค่ะค่ะ
ทำเกี่ยวกับอ่าอาหารได้นะครับเพราะว่าด้านในตัวของตัวบ้านนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็กว้างขวางมากเลยนะครับผม
ใช่ๆอันนี้ก็คือตรงเนี้ยเขาแบบต่อเติมแบบสบายมากๆเลย ต่อเติมอย่างดีเลยนะ หลังคาเนี่ย
ใช่ครับสูงมากนะครับ
สามารถ ใช่จอดรถแล้วก็แบบทำเป็นเอ่อ
นั่งกินชิลๆแบบ
นั่งทานอาหารใช่ในครอบครัวใช่ค่ะพี่
เขาเรียกว่าแบบคาเฟได้นะครับคาเฟเด็กต้อนรับเด็กๆนะครับเพราะว่าใกล้มากเลยนะครับ
อุ๊ยจริงๆถูกต้องพี่นัทสามารถทำเป็นร้านค้าตรงเนี้ยก็ได้แบบว่าเหมือนนั่งทานอะเนาะ
ใช่ นั่งทานนะครับ
หรือว่าจะเปิดร้านเลยดีคะหมูกระทะไปเลย
หมูกระทะเลย <chuckles> ได้อยู่นะครับอันนี้จะตั้งรถตั้งโต๊ะได้เยอะเลยนะครับผม
<laughs> ไม่อันนี้ ใช่เนี่ยตรงเนี้ยได้โอ้เนี่ยตั้งหลายโต๊ะเลยเนาะตรงเนี้ย
ใช่ครับ
คือลูกค้าถ้าลูกค้าจะทำธุรกิจอะเนี่ยลูกค้าทำได้ด้านหน้าบ้านทั้งหมดเลยเหมือนเหมือนเราอยู่ที่บ้านแต่ว่าเราแบบมีร้านเป็นของตัวเองแล้วก็
ทำได้เลยใช่ครับ เออ
เอ่อไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปไกลบ้านนะครับผม
เช่าร้านหรืออะไรเงี้ยใช่ไม่ต้องไปเช่าร้านข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะ
และที่สำคัญนะครับน้องแหม่ม
ก็คือตรงเนี้ยลานกว้างๆราคาถูกมากเลยนะคะอย่าลืมนะคะโทรหาแหม่มได้ตลอดเวลาที่เบอร์
ราคาถูกมาก
ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด หรือว่าจะ add ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด ก็ได้นะคะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะติดตามเพจเราด้วยเพจขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดแล้วก็ช่อง YouTube นะคะเมื่อลูกค้ารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจของเราได้นะคะผ่านตัวอักษรนะคะทางการคอมเมนต์ได้เลยเสนอแนะอะไรก็ได้นะคะ
ใช่ครับ น้องแหม่มอ่านทุกตัวอักษรจริงๆนะครับ
ใช่แล้วนะคะหากลูกค้าแนะนำส่วนที่เราจะต้องพัฒนาเราก็ น้อมรับเพื่อที่จะไปพัฒนาปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นต่อไปในคลิป อ่า ในคลิปหน้านะคะ ส่วนถ้าลูกค้าสนใจที่ดินหรือว่าบ้านทำเลอย่างไรนะคะ อยากจะได้แบบไหนก็ อ่า ทักเข้ามาทาง ไลน์ ของแหม่มก็ได้ หรือว่าจะคอมเมนต์ทาง YouTube ก็ได้ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณแหม่มครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณสำหรับหนึ่งไลค์นะครับในคลิปนี้นะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว
หาก เอ็นดับเบิลยู Real Estate จะไป ถ่ายทำครับอสังหาที่ไหนนะครับ
ใช่ บรรยากาศดีมากเลยตอนเนี้ย
แล้วเราจะได้เจอกันใหม่นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ
ใช่เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อ่า แล้วก็หากลูกค้ารอชม ที่จะเป็นแบบวิดีโอที่ชัดกว่านี้นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะรอชมคลิปเต็มได้นะคะ เดี๋ยวคุณนัทกลับไปเนี่ย คุณนัทก็ต้องรีบไปตัดต่อแล้วนะคะ แต่สำหรับวันนี้ก็คือว่าเราอยากจะให้ลูกค้าได้เห็น เอ่อ เบื้องต้นก่อนนะคะ ว่าบ้านหลังนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ ด้านซ้ายมือนะคะ พอดีตรงนี้อาจจะมืดแล้ว แต่ว่าแหม่มจะบอกว่าด้านซ้ายมือเนี่ย คือสามารถ เอ่อ เดินไปอ้อมไปจนด้านหลังบ้านได้ด้วยใช่
ใช่ครับ ใช่ครับก็สามารถเดินไล่รอบตัวบ้านนะครับผม
ใช่เดินได้รอบตัวบ้าน เนื้อที่ เจ็ดสิบ ตารางวา สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ หยุด เฟซบุ๊ก